สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับแวะมาเยี่ยมลูกค้าอีก วันหนึ่งนะครับว่างๆนะครับ ก็อยู่แถวกุชินารายณ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์เรานะครับ ใกล้ๆบ้านนะครับ ก็เลย แวะมา เยี่ยมลูกค้าอีกรอบนะครับ ก็เลยจัดเผา เผาถ่านให้ลูกค้าอีกนะครับ ก็ยายนะครับ อายุเยอะแล้วก็มาช่วยนะครับ วันนี้นะครับ ก็เผาไปนะครับ ก็จะได้รีวิวให้ลูกค้าดูนะครับของจริงนะครับว่าการใช้งานของเตาเราเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ ไฟถ้าไฟติดนะครับ ควันก็จะหายไปเลยนะครับ เตานะครับหลักการหลักการง่ายๆนะครับ ก็ ครั้งแรกก็จะมีควันประมาณนะครับ ที่เวลาเราก่อไฟนะครับ ก็ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ไฟก็ เลี้ยงไฟประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ ควันข้างบนนะครับจะหายนะครับ ควันสีเทาจะหายไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีควันขนาดนี้นะครับ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ก็ เราก็รักษาไฟให้ได้แบบนี้นะครับ ประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ สาม ชั่วโมงก็จะมีลูกไฟนะครับ ขึ้นปล่องนี้เลยนะครับ เป็นลูกไฟ ถ้า แสงมืดๆหน่อยเราจะมองเห็นชัดเจนนะครับ ถ้าสว่างนี้เราอาจจะมองไม่เห็นนะครับ สังเกตที่ปล่องมันจะมีสีดำอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันความร้อนนะครับ ก็ให้สังเกตตามนี้นะครับ ข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็ถ้าเรามีพวกขยะเราก็เติมนะครับ เปิดฝาแล้วก็เติมขยะ ด้านหลังได้นะครับ ก็จะให้อุณหภูมิที่ สูงขึ้นรวดเร็วนะครับ ถ้าเรามีขยะพวกพลาสติกพวกเศษโฟมนี่นะครับ เห็นไหมครับ โฟมแบบนี้นะครับ ที่คุณยายเก็บมา ผมก็เผาให้คุณยายดูนะครับ ก็สามารถที่ ก็กำจัดขยะไปด้วยนะครับ เพราะว่า พวกขยะพวกนี้เราถ้าเราเผาด้วย เตาธรรมดามันก็จะมีควันรบกวนชุมชนนะครับ แต่ถ้าเราเผาไปพร้อมกับ เตาเผาถ่าน เราก็จะได้ความร้อนจากขยะไปอบไม้อีกทอดหนึ่งนะครับ ก็ มีประโยชน์สองอย่างเลยนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือน้ำส้มควันไม้นะครับ นี่นะครับท่อการน้ำส้มควันไม้นะครับ พอลูกไฟขึ้นเราก็ มาเติมน้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีหยดน้ำนะครับ เป็นน้ำส้มควันไม้ก็ เก็บนะครับ นี่นะครับ ของเก่านะครับที่คุณยายเก็บไปนะครับ ก็รอประมาณสามชั่วโมงนะครับสามชั่วโมงนะครับ มาดูกันนะครับ ประมาณสามชั่วโมงว่าการทำปฏิกิริยาของเตาข้างในนะครับ มันจะเผาไหม้ตัวเองยังไงนะครับบางคนไม่เข้าใจนะครับ เห็น นี่นะครับ มีการเผาไหม้นะครับ ตอนนี้ก็มีการ เผาไหม้ในตัวเตานะครับ แต่ว่าควันจะไม่มีนะครับ ควันจะไม่มีเลยนะครับ มีแต่น้อยมากนะครับ น้อยมาก ไม่ไม่รบกวนชุมชนแน่นอนนะครับ เป็นการเผาถ่านที่ เอ่อ เราคิดค้นขึ้นมาเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ คือชุมชนเราเรากำจัดขยะด้วย แล้วก็เราก็ช่วยลดมลพิษนะครับ มลพิษทางอากาศนะครับ ก็ ชุมชนนะครับ เทศบาล เราก็ช่วยลดภาระตรงนี้ด้วยนะครับ ภาระ การกำจัดขยะนะครับ ถ้าเรามีเตานี้เราก็สามารถที่จะเผาถ่านไปด้วย แล้วก็เผาขยะไปได้ทุกวันเลยนะครับ ขยะ ขยะของเราก็จะหมดไปทุกวันทุกวันนะครับอ๋อนี่นะครับ ง่าย ง่ายดีนะครับ อันนี้ก็เผาให้คุณยายนะครับ คุณยายชื่นชอบมากนะครับ นี่ครับ คุณยายก็ได้ถ่านนะครับ จากเตาแรกนะครับ คุณยายชื่นชมมากนะครับ ก็คุณยาย คุณยายเก็บไม้เองเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ คุณยายก็ได้ถ่านนะครับ คุณยายก็ได้ถ่านไปขายนะครับ นี่นะครับ คุณยายกรอกถ่านไว้แล้วนะครับ นี่ นี่นะครับถ่านของคุณยายที่ผมเผาให้เตาแรกนะครับ ก็ คุณยายชื่นชอบมากนะครับ ก็เอาไม้ลงนะครับ แต่ว่าคุณยายไปจุด ไฟนิดเดียวนะครับ เพราะว่าคุณยายนึกว่าไฟจะไปไปเผาไหม้ไม้ข้างในหมดนะครับ ผมก็เลยบอกคุณยายนะครับ ไม้ ตัวเผาไหม้ข้างล่างกับไม้ข้างในมันมันคนละส่วนกันนะครับ จะไม่ไม่ไม่ ไม่ไปกระทบกับไม้ข้างในนะครับ เปลวไฟข้างในนะครับ จะ แค่เอาแค่ความร้อนนะครับ ไปไปอบไม้แค่นั้นเองนะครับ คุณยายเข้าใจแล้วนะครับ ต่อไปคุณยายก็จะทำเองได้นะครับ โอเคนะครับ พี่น้องท่านใดนะครับ สนใจนะครับ เตาเผาถ่าน ซุปเปอร์ซันของเราก็ โทรมาได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับ ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สาม สี่ เก้า เจ็ด สอง แปด นะครับ และอีกเบอร์นะครับ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ หก ห้า หก แปด เก้า นะครับ พิกัดร้านนะครับ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ สามารถสอบถามได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ